สวัสดีค่ะพบกับช่องกกอกตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ถึงพิษณุโลกแล้ว ตี 3กว่าตี 3เท่าไหร่นะ39นะคะ FC 3อันนี่แหละของเรา มาอันนี้ของค่อยถือเอาไปนั่งตรงนั้นก่อนปะ เดี๋ยวค่อยเรียกบอกพักก่อน เดี๋ยวไปหาแท็กซี่ก่อนนะคะ คันไหน
บุญจินดารีสอร์ท
บุญจินดา
จินดา
รู้ไหมคะพี่
จินดา อยู่แถว แม่ฮ่องสอนปะ บุญจินดาอยู่ไหน
GPS ไปก็ได้
เรียกครับ บุญจินดา
บุญจินดา
ชื่อ
บุญจินดา
ผมก็คุ้นๆนะแต่ผม คิดไม่ออก
แถวบ้านสวนอุดมสุขบ่พอแถวแถวใกล้ๆบ้านแม่นกบ่แถวๆนั้น
จินดารีสอร์ท
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่นั่นแหละค่ะ
เฮ้ยบุญจินดารีสอร์ทอยู่ไหนวะ
อ้าวตอนนี้
บุญจินดารีสอร์ท
ขึ้นไหมพี่
ขึ้นอยู่แต่มันอยู่ตรง
มาถึงที่พักแล้ว ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้อ่ะ งง
เจ้าของนอน
ครับแล้วผมขับรถเสีย
207ถอยมาพ่อ หลีกมา เอาขึ้นใจเดียวรถ
มาถึงแล้วครับที่ที่ทิพวรรณจองไว้
นี่ค่ะมาถึงแล้ว ห้องเบอร์6ใช่ไหมพ่อนิ่ม เบอร์6นะ
บนแม่นห้องเบอร์5บ่
ออกไปดูสิ เถียงกันแล้วยังไม่ทันไร FC นี่ออกมาเลข6ด้านนอกด้านนอก โอ้ เตียง เบอร์6เนาะเลข6น่ะเห็นอยู่ตรงเอ
เปิดเดี๋ยวบ่เอ
เปิดแล้วพี่จะเอาเย็นขนาดไหนล่ะเนี่ย
มันคือร้อนๆสนุกว่า
เปิดแล้วเอ ก็เปิดเอา
เนี่ย
โอ้กว้างมากเลยนะคะห้องกว้างขวาง
นอนอยู่บนนี้
เอาก็แล้วแต่
นอนสิ
<laughs> อาบน้ำไหมนี่ อาบทีเดียวเนาะ
มันจะสว่างปะ
อาบก่อนเด้เพิ่นบอกว่าทานกาแฟได้เลยนะ <laughs> เมื่อกี้นี่กาแฟน้ำอยู่ตรงนี้บริการ เอ้ากล่องพ่อโอ้เอาเข้ามาแล้วเนาะ
เข้ามากับพ่อ วิธีเรียกแท็กซี่ก็ไม่มันจึงถูก
เมื่อกี้แท็กซี่เพิ่นหา เคยได้ยินเนาะบุญจินดารีสอร์ท อยู่แถวไหนเนาะแกว่า
แล้วมันก็ถูกอยู่ว่าที่เราบอก
แกก็มาไกลอยู่เลยเนาะ
บ้านเกาะพัฒนา
อ๋อ
ถ่ายไว้นะ
ต้องถ่ายไว้ว่ามันถูกไหมแกถามนะเราก็มา จนลืมแล้วค่ะ FC ก็เลย บอกไม่ถูก แต่พ่อนี่บอกว่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เพิ่นบอกว่า
มันอัตโนมัติหรือว่า
เออออกแล้วเย็นเริ่มเย็นแล้ว นะ ก็พักผ่อนกัน ค่ะเตรียมชาร์จแบตไว้ เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวไหนดี
แล้วแต่ ไม่รู้เขาจะพาไปไหนละ
แล้วแต่ พาไปไหนก็ไป <laughs> แล้วแต่ไกด์เพิ่นจะพาไปเนาะ นี่นะคะขอนอนสัก กี่ชั่วโมงนี่2 ชั่วโมงนี่ก็สุดยอดแล้ว นี่นะคะ
ตี 5 ตี 6
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ